ควันของยานี่มีเสียงตุ่มขึ้นมาบาดหนึ่งเนาะ ก็เลยมีควันขึ้น มื้อนี้แม่นวันที่ เดี๋ยวเราเบิ่งวันที่ก่อนอู้สั่นเลยพี่น้อง วันที่23เนาะ แม่นหยังเจ้าคิดว่า
เสือขาว
จะคิดว่าหยัง
เสือขาว เสือขาวงามเลย
ป้า เป็นควัน เขาก็คิดว่าระเบิดน่ะนะเพราะว่ามันเขตนั้นเขาจะเก็บกู้ระเบิดเด้ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันหยังเนาะเบิ่งจากควันนี้ จักหน่อยเราต้องท่าให้ หน่วยกู้เก็บกู้ระเบิดมา ตรวจสอบเนาะ น่าจะระเบิดติบ่ จนควันขึ้นมาเบิ่งบ่แม่นเมฆเด้ท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นแบบควันเนาะ ปึ้งโลดแบบตกใจเบิดแฮง นี่เป็นบรรยากาศอยู่ ตลาดเมืองคงเนาะ เพราะว่าตลาดมันก็อยู่ใกล้ๆกับภู ทำอิฐมันเป็นอันนั้น เป็นอายเป็นควันขึ้นมานะคะผู้ชม ซื่อๆก็ปึ้งขึ้นมาเลย
กล่อง
ใกล้ๆนึงได้นี่เนาะ อันนี้
คอยขายว่าที่ผู้นี่นะ
เนาะ มันมีหน่วยเก็บกู้ระเบิดเขาไปเก็บกู้มันบ่เห็นเขาเลาะในบ้านเขาตลอดอยู่ บ่มีบ่หากแต่ว่าอยู่ดีๆสิไปแตกได้บ่มีดอก
แล้วกูระเบิดนี่
ป้าเบิ่งไหม
หรือว่าเขาก็เก็บกู้ระเบิดเขาไปจูดบ่
โอ้อย่างเขาเอาระเบิดไปทำลายก็มีเนาะ อาจเป็นไปได้2-3กรณีเขาก็บ่ฮู้ต้องถ่ายติดตามข่าวเนาะอันนี้มันบรรยากาศในตลาดเมืองคงพี่น้อง ว้าจนสั่นเลยแล้วบ่ฮู้สิเฮ็ดซะของคือว่าไฟแตกในตลาดเลยหมอดไฟเนาะ หัวควันอิหยังควันมันปิวเข้ามาฮอดตลาดเลย อันนี้ควันปิวเข้ามาฮอดพี่เลย ดังแห้งอีหลี แน่นแห้งเนาะพึ่งเลย <laughs> ปลาหาเลยมาเบิ่งบรรยากาศตลาดเมืองคงพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศตลาดเมืองคงเนาะ น้องทอสขายดีปะจ๊ะ ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ <laughs> มาเบิ่งมื้อนี้เขาจะขายหยังแหน่เลาะหาแนวกินแลงเลยจักสิได้หยังไปกินแลงเนาะ อันนี้รถซาเล้งเพิ่นขายหยังนี่ คือสิของเพิ่นนั้นเราขายปลาบ่ เห็นล็อกบ่นี่ อู้ปลาหลายแท้ มีทั้งปลานิลเนาะ
เบิ่งขวดมัน
วันเขาตลาดเลยเด้ เริ่มคิ้วมาเด้อ มีกลิ่นคิ้วๆมา
คิ้วมือ
ได้ป้ามาแต่ไสล่ะ
มาแต่ใต้พูน
โอ้ป้ามาแต่ใต้พุ่น
ซื้อซอยแม่แน่ลูก
ป้ายังนี่อาโลเท่าใดมาเขาสิขายซอย
ไปไหนไปแกง
ปลาในปลานิลเนาะ ซื้อแม่ไม่แต่โตใหม่ๆสดๆเพิ่นน่ะก็เอามาอ่ะ
มาทางใต้
มาแต่ไต่เพิ่นพุ่น เลือกเบิ่งตัวละโลก็มีครึ่งโลก็มี
3 โลก็มี
โตบักใหญ่เนาะปลาไหนเพิ่น ผักแวน
เก็บข้าวเห็นบ่อันนั้นควนอันนั้นขึ้นยาย
ฮะ เห็นอยู่ดอกนี่ก็เห็นนี่เดียวนี่แนบไปก็ยังเห็นอยู่ได้นี่ นี่เด้แนบไปเบิ่งติ ยังเห็นควันกลุ่มอยู่หั่นเด้แต่มันถ้ามิดมันเป็นควันออกมาเนาะ คนตกใจคือว่าปลา ไฟแตก <laughs> ย่านแต่ไฟแตก <laughs> มีหมากหอยนะมื้อนี้พี่น้อง หอยน้อง กล้องเท่าได
หาพันนะจ๊ะ
กล้องหาพัน มีหมากอีหยังนี่
มาก็
โอ้หมากขอไปกินสมเนาะ
เด้อ
โอ้แซ่บคัก หมากนาว อันนี้มันยังนี่
มุกหน่อไม้นะจ๊ะ
โอ้มุกหน่อไม้ มุกหน่อไม้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผักพริก โอ้เพิ่นขายยังเบิ่งแม่ไปเบิ่งเพิ่นก่อน นี่พี่น้องกบพี่น้อง
ก็แห้งเนาะ
อุ้ยจะแม่นงามเด้ป่า พูดเท่าไดหั่น
จะมาเข้าไปนี่ไอ้
อุ้ยปลาคอใหญ่ไอ้ซันปลาคอใหญ่มาหั่นแล้วเอาแม่
เดียว
60เอาแม่ แบบมันบ่รู้ ว่าได้ขายเครื่องนักสื่อแหละ
นี่ ปลาคอเพิ่นเนาะ
เอาดึงใบ 50
ปลากดเพิ่นได้พูละพูละพูดเอามาแต่ไสล่ะปลากดน้ำเสหรือน้ำของ
เอาบ่เลยจ้าว่าเป็น ว่าน้ำเศษจ้า
โอ้ปลาน้ำเสบ้านเฮาเนาะ
บ่ได้เอาไปปิ้งกินดอก
นางกินครับ
เอาโลดเรื่อยปิ้งกิน
<laughs>
ถ้าจะว่าบ่ได้บ่ประกอบค่ะตัวนี้หน่อยนะ30
30
เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในเนาะนี่เพิ่นก็ขาซี้น นี่เพิ่นก็ขาหมูพี่น้องเอาซี้นออกมาขายอยู่นี่เนาะใหม่ๆเลย มีเลือดนำยามแลงก็มีเลือดเนาะเว้าแล้วว่าขาซี้น <laughs> ซี้นหมูเพิ่นแล้วก็มีอั่วพี่น้อง นี่มีอั่ว อั่วหวานเนาะ แล้วก็จะมีไข่พี่น้องมีไข่ลูกเนาะอันนี้มันไข่ลูกเด้อนี่ไข่เขาไข่ลูกเพิ่น แล้วก็ตัวนี้มันไข่ไก่เนาะ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ตลาดยามแลง เดี๋ยวต้องที่เขาไป หาเบิ่งเปิดไฟอยู่หานก่อนบาทหนึ่ง ว้าหมอกขีบเลย อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหานก่อนบาทหนึ่งเปิดไฟว่าตกใจคือว่าไฟมันสอดอยู่ตลาดก็เลยหมอดไฟหั้นนะ เดี๋ยวไปเปิดไฟในหานเพิ่นคืนก่อนเนาะบาทหนึ่ง พอดีมื้อนี้บ่ได้มีคลิปลงเนาะบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ไปไสนะก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปหยังเลย เอื้อยกุบไฟ เอื้อยคือว่าไฟแตกก็เลยกุบไฟเฮ็ดจั่งใดซะ นี่แม่นบรรยากาศอยู่หาดเจ้าของเนาะอยู่ตลาดเมืองคง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ขายปานใดเครื่องเขาจะลงไร่ลงนาเบิด เขาปิดนำแล้ว ตอนนี้นะ เขาเริ่มปิดร้านไปนำแล้ว แล้วก็อยู่ทางหลังพู้นเขาเจ้าก็มีขายเป็นประเภทของกินเนาะอยู่เบื้องหลังหั้น ไปเข้าไปในร้านต่อเดี๋ยวถ้าห้องถ่ายช่วงนี้ตัดคลิปอยู่ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตัดยากที่สุดพี่น้องเอ้ย 3 มื้อแหละบ่ทันได้แล้วเนาะ เป็นคลิปที่ไปเที่ยวปากซองพี่น้องไผไปเที่ยวปากซองเนาะ ต้องตามฮอยสะห้องเด้อ แล้วก็สปอยหน่อยหนึ่งว่าคลิปนี้ เป็นคลิปที่พิเศษแรงได้ถ้าไผได้เบิ่งจบคลิปนี้เนาะก็บ่รู้ว่าจะได้ลงเฮิงปานใดเพราะว่ามันตัดบ่แล้วง่ายเนาะต้องติดตามให้กำลังใจสะห้องแหน่เด้อ จึงได้ก็มีโอกาสได้มานั่งหลิ้นลมกันเนาะพี่น้องเนาะจะมาอัปเดตราคาอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราในประเทศลาวอีกบาดหนึ่งเนาะเพราะว่า หลังจากที่มีการประชุมสภาครั้งที่13ในครั้งวันที่13ที่ผ่านมาอัตราเรตเงินหรือว่าค่าเงินของเงินกีบก็รู้สึกว่าแข็งค่าขึ้นเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะมื้อนี้ปัจจุบันเลยเด้อวันที่23มิถุนาเนาะผ่านไป10มื้อ เรตเงินจาก510,000เนาะก็ปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่ที่เดี๋ยวสะห้องสิเข้าให้เบิ่งเลย เข้าใหม่ๆสดๆนำกันเลยอัปเดตล่าสุดตอนนี้เป็นเวลา 3:26 น.เข้าไปสู่อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน ตอนนี้ปัจจุบันเรตเงินอัตราแลกเปลี่ยนเงินค่าเงินกีบเทียบใส่เงินบาทเนาะก็อยู่ที่423,000ถือว่าถ้าท่านผู้ชมมีเงิน 1,000 บาทมาเที่ยวประเทศลาวเนาะก็1,000จะได้อยู่423,000กีบแต่ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐนี่ยังค่อนข้างจะคงที่คือเก่าอยู่เนาะ แล้วก็ต้องมาท่าติดตามเบิ่งนำกันเห็นหลายคนเริ่มจ่มเนาะว่าค่าเงินเริ่มแข็งขึ้นมาคืนแล้วแล้วเป็นหยังราคาค่าครองชีพต่างๆคือบ่เห็นลงเนาะคือแบบ ปกติข้าวเนาะ <laughs> มันมีอยู่เวียงหมู่ส่งมาว่าจากข้าวราดหน้าจานหนึ่ง30,000เพราะว่าช่วงวิกฤตเงินเฟ้อแรงๆนะแล้วเป็นหยังเขาคือบ่ทันลง25,000คืนคือเก่าหั้นนะตัวนี้ก็ต้องท่าติดตามไปนำกันอาทิตย์หน้าเนาะว่ามันจะลงได้หรือบ่เพราะว่าบางเทื่อเขาเจ้าวัตถุดิบเขาซื้อในช่วงมันแพงเขาก็ยังขายแพงอยู่ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าวิตกกังวลเป็นห่วงแหน่ก็คือน้ำมันก็ยังบ่ทันเห็นว่าน้ำมันหลายเดะเพราะว่ามื้อวานนี้สะห้องก็ขี่รถออกไปนาปงไปปตท.เนาะ ว่าจะไปซื้อน้ำมันใส่กระตุกเข้ามาใส่รถจักรเพราะว่ารถจักรอยู่เรือนคันหนึ่งหมดน้ำมัน แต่ถ้าถามว่าซื้อในห้างปั๊มน้อยทั่วไปซื้อได้บ่ก็ซื้อได้แต่ว่าราคาที่เพิ่นกำหนดมีแต่21แต่ถ้าว่า เราซื้อในปั๊มน้อยนี่แม่น26,000มันจะลื่นกัน5,000เนาะก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันเกี่ยวกับหยังที่น้ำมันอยู่นอกเขาเจ้า ขายแพงกว่าอยู่ปตท.เนาะหากแต่ว่าปตท.ถึงว่าจะขายถูกแต่น้ำมันก็บ่หลายอาจจะแม่นอิหยังต่างๆหลายๆอย่างก็บ่มั่นใจคือกันเนาะก็ภาวนาให้การขาดน้ำมันครั้งนี้ ให้กลับมาเป็นปกติคืนคือเก่าเนาะ และสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เราก็มาอัปเดตแค่นี้แหละ แล้วก็อยากบอกว่าสาวห้องมีแผนจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยเด้อ ไปอุบลเนาะ ถ้า FC ทางอุบลได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ ก็อยากต้อนรับหรือว่าอยากแนะนำสถานที่เที่ยวใดๆ หรือว่าพอมีเบอร์ของคนที่เขาเจ้ารับจ้างขับรถเหมา แบบว่ารับเหมามื้อหนึ่งเท่าใดหั้นนะ เพราะว่าสาวห้องบ่ได้เที่ยวอุบลมานี่2ปี3ปีนี่แหละเนาะ แล้วบ่รู้บ่จื่อเลยว่าเบอร์ของคนขับรถที่เขาเจ้าเคยรับส่งหั้นนะอยู่ไสแหน่ เพราะว่าสาวห้องบ่ค่อยได้เซฟเบอร์ใส่โทรศัพท์ ส่วนหลายแม่นเก็บนามบัตรไว้หั้นนะ ก็เลยว่าอยากได้ช่องทางติดต่อไผเป็นผู้รับขับรถรับจ้างเนาะก็ติดต่อมาได้หรือว่าพาไปเที่ยวได้มื้อหนึ่ง แต่กี้เคยไปมื้อละ1,200เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็บ่รู้ว่าสิ1,200คือเก่าหรือบ่ หนึ่งมาเลยก็น้ำมันมันแพงเนาะ ก็เข้าใจคือกัน และไผมีแผนหรือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในอุบลแนะนำเด้อแนะนำเด้อ <laughs> และสำหรับคลิปมื้อนี้สาวห้องต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่มื้อหน้า บ๊ายบาย เจอกัน